สวัสดีครับ เอ่อสำหรับอ่า iPhone Power Up สัปดาห์ที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นการฝึกฝนเกี่ยวกับ อ่าเรื่องที่เราต้องค้นหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ อ่าตัว Artwork ของสัปดาห์นี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับตัว Ceramic Shield นะครับ ถ้าใครที่ทำสำเร็จก็จะได้ Artwork ตัวนี้ไปนะครับ อ่าทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นหลักของหัวข้อในสัปดาห์นี้นะครับ อ่าจากที่ผู้รูปที่ผมขึ้นก็คือ อ่าเขายกตัวอย่างว่าเมื่อลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ย ลูกค้าอาจมีอุปกรณ์เครื่องใหม่อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเวลาที่ อ่าเราจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกเขาเนี่ย คุณอาจจะพบเหตุผลที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์หรือบริการอื่น ๆ ที่จะช่วยพวกเขาได้นะครับ ในกิจกรรมเนี่ยมันก็จะฝึกฝนการค้นหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการ เพื่อให้คุณสามารถแนะนำ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ครับก็หัวข้อแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่าการค้นหาความต้องการนะครับ การค้นหาความต้องการเนี่ย ก็จะมียกตัวอย่างนะครับ อย่างอ่าผู้หญิงที่อยู่ทางขวามือ นะฮะที่ที่เห็นใน รูปตัวอย่าง เธอเธอชื่อเนี่ยเซฟิยานะครับ ก็คือเซฟิยาเนี่ยต้องการค้นหาการถ่ายภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เซฟิยาเนี่ยกำลังซื้อเคส iPhone ใหม่นะครับ พนักงานขายก็ถามคำถามสองข้อ สองสามข้อกับเธอนะครับ แต่เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยถ่ายรูปจำนวนมากสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเธอนะครับ เขาเล่าให้เธอฟังอะเกี่ยวกับ การถ่ายภาพสวยๆที่เธอถ่ายได้ด้วยคุณสมบัติใหม่ๆใน iPhone นะครับ รุ่นล่าสุดเนี่ย ทีนี้ที่เซฟิยาก็รู้สึกตื่นเต้นยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นแทนที่จะซื้อเคส เธอคิดว่าเธอจะอัปเกรด iPhone ของเธอด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราจะนำพาลูกค้าเนี่ย ให้เปลี่ยนมาซื้อสินค้าอื่นของเรานะครับ จากที่จะซื้อเคส โทรศัพท์แค่ หนึ่งพัน บาท ก็กลับกลายเป็นซื้อ iPhone รุ่นใหม่นะครับ ที่ราคาหลายหมื่นบาทนะครับ บททดสอบข้อแรกก็คือสิ่งใดที่พนักงานขาย เพื่อช่วยให้เซฟิยาพิจารณาถึงประโยชน์ที่ได้รับการอัปเกรด iPhone รุ่นใหม่นะครับ คำตอบก็จะมีอยู่ สี่ ตัวเลือกนะครับ ส่วนคำตอบที่ตอบถูกก็คือเนี่ยเขาเนี่ยสามารถเรียนรู้รายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตของเซฟิยาด้วยนะครับ แล้วก็พนักงานขายเนี่ยนึกถึงความต้องการที่นอกเหนือจากสิ่งที่เธอบอก แล้วก็อีกข้อนึงก็คือเขาบอกเธอเกี่ยวกับสิ่งใหม่ๆที่เธอไม่รู้นะครับ ตรงนี้เป็นการเรียนรู้ เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานชีวิตหรือความสนใจของลูกค้านะครับ เพื่อให้คุณเนี่ยสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์และบริการที่จะมีประโยชน์ต่อพวกเขาได้นะครับ อันถัดไปนะครับก็คือเป็นการฟังอย่างตั้งใจนะครับ ก็การฟังอย่างตั้งใจเนี่ย เกริ่นมาด้วยคำว่าหากคุณไม่ได้ถามคำถามมากพอเนี่ยลูกค้าอาจจะออกไปโดยที่ไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการนะครับ หรืออาจจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะกับพวกเขา ดังนั้นควรจะถามคำถามฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็ถามคำถามเพิ่มเติมด้วยวิธีนี้คุณสามารถช่วยให้พวกเขาเนี่ยค้นพบผลิตภัณฑ์และก็บริการที่มีประโยชน์ต่อพวกเขาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อ่ามาถึงสาวทางด้านซ้ายครับซูซูต้องการแบตเตอรี่ที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ก็ ลูกค้าซูเนี่ยเธอมี iPhone รุ่นเก่าอยู่นะครับ เธอบอกว่าคุณสามารถใช้งาน อ่า เธอบอกคุณว่าเธอใช้งาน อ่า ได้งานใหม่ใน ในฝ่ายขายนะครับ แล้วก็กำลังมองหาสิ่งที่ช่วยให้ใช้แบตเตอรี่ในโทรศัพท์ของเธอได้นานยิ่งขึ้นนะครับ เธอจึงบอกว่าเธอขับรถไปเยี่ยมลูกค้าบ่อยๆ และใช้เวลาส่วนใหญ่กับโทรศัพท์ของเธอนะครับ อ่า อันนี้ก็บ่งบอกแล้วว่าเธอเนี่ยใช้งานบนรถบ่อย แล้วก็ใช้ต้องการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานนะครับ แล้วก็คำถามใดที่จะช่วยให้คุณค้นพบผลิตภัณฑ์และบริการที่สามารถช่วยซูได้นะครับ คำตอบก็คือ อ่า คุณต้องชาร์จโทรศัพท์บ่อยแค่ไหนนะครับ เธออาจจะชาร์จทั้งนอกรถแล้วก็ในรถ อ่า แล้วก็คุณใช้เวลาใด อ่า คุณใช้เวลาเท่าใดไปกับการใช้โทรศัพท์ในแต่ละวันนะครับ อ่า จะใช้ หก ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ก็จะได้เป็นคำถามปลายเปิด แล้วก็ คุณคิดว่าคุณจะซื้ออุปกรณ์ชาร์จแบบไหนนะครับ อ่า การถามคำถามเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความต้องการของลูกค้านะครับ เธอจะได้มีคำตอบ เราจะได้เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ซู มีคำตอบดังนี้ครับ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันต้องใช้อุปกรณ์แบบไหน แล้วก็ฉันชาร์จโทรศัพท์ตอนพักเที่ยงและเมื่อกลับถึงบ้าน ฉันจะมีแบตเตอรี่เพียงพอสำหรับโทรหาลูกค้า แล้วก็ฉันคุยโทรศัพท์เกือบทั้งวันทั้งคืนครับ มันจะเหนื่อยๆหน่อย ตรงนี้เนี่ย อ่า คำถามที่เราจะมีประโยชน์กับซูเนี่ย อ่า เธอ ซูก็จะได้รับสิ่งที่เธอไม่ได้กล่าวถึงเป็นพิเศษนะครับ ก็คือเป็นคำถามเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตรงเนี้ยก็คือวิธีการรับสายที่จะสะดวกสบาย อ่า เธอชอบรับสายแบบไหนที่จะสะดวกสบาย หูฟังไร้สายไหม หรือเธอยกหูขึ้นมาแนบหู ยกโทรศัพท์ขึ้นมาแนบหู อ่า โทรศัพท์เครื่องใหม่ที่มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานขึ้น อ่า อาจจะเสนอเปลี่ยนรุ่นไปเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อ power bank หรือว่าเคสแบบมีแบตเตอรี่สำรองนะครับ แล้วก็วิธีการชาร์จโทรศัพท์ขณะขับรถที่สะดวกสบาย อ่า ในรถมีแท่นชาร์จไร้สายไหม หรือถ้าไม่มีก็อาจจะมีอุปกรณ์อื่นที่ทดแทนได้นะครับ เมื่อซูสามารถได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถรับฟังลูกค้าอย่างตั้งใจเพื่อที่เราจะแนะนำผลิตภัณฑ์หรือบริการที่พวกเขาคาดไม่ถึงนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญนะครับ ถามคำถามและรับฟังอย่างตั้งใจเพื่อความต้องการของลูกค้า แล้วก็ถามคำถามเพิ่มเติมเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ดูกันเลย สอบถามความต้องการให้ชัดเจนนะครับ เมื่อคุณเนี่ยค้นหาความต้องการของลูกค้าที่อ่าอาจจะบอกแล้วหรือยังไม่ได้บอกนะครับ ให้กล่าวทบทวนเกี่ยวกับสิ่งที่ลูกค้าพูดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นถามคำถามเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ การสนทนาเนี่ยอาจจะมีลักษณะนี้ก็คือ ดูเหมือนว่าคุณจะชาร์จโทรศัพท์ระหว่างวันอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับ อ่าลูกค้าบอกว่าใช่ค่ะ พนักงานขายเนี่ยก็อาจจะถามต่อว่าส่วนใหญ่แล้วอะไรที่ทำให้แบตเตอรี่หมดไวนะครับ อาจจะดู จี พี เอส ก็ได้ เธออาจจะไม่ได้โทรศัพท์ อ่า ลูกค้าตอบมาว่า เธอดูเส้นทางแล้วก็ใช้โทรศัพท์ระหว่างขับรถนะครับ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องใช้พลังงานของแบตเตอรี่เยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็ ทีนี้มาถึงจุดที่เราต้องทวนทบทวนความต้องการของลูกค้าที่คุณได้พบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับว่าคุณกำลังฟังสิ่งที่พวกเขาพูดอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อยืนยันด้วยว่าคุณเนี่ยเข้าใจความต้องการของลูกค้านะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเพื่อให้ลูกค้าได้มีโอกาสอธิบายความต้องการของตนอย่างละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้น ทีนี้ก็ทำไมที่พนักงานขายเนี่ยควรจะขอให้ลูกค้ายืนยันแล้วก็อธิบายความต้องการของเขาอย่างละเอียดนะครับ เพื่อที่ช่วยให้สามารถแนะนำลูกค้าแต่ละคนได้อย่างเหมาะสมครับ เพราะว่าความต้องการของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็เพื่อช่วยค้นพบความต้องการอื่นๆ ลูกค้าอาจจะไม่ได้อยากซื้อแค่ของชิ้นเดียวก็ได้ เพราะว่าเธออาจจะคิดไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอ่าซักไซ้ลูกค้าถึงความต้องการอย่างละเอียดเนี่ย เราก็จะได้ขายของอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย แนะนำให้ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยชัดเจนเลย อ่า ไม่เป็นไรครับ ต่อไปก็คือเป็นการปรับแต่งคำแนะนำของเราให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะครับ หลังจากที่เราค้นพบความต้องการของลูกค้าแล้วเนี่ย ให้จับคู่ความต้องการเหล่านั้น กับคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นะครับ และก็อุปกรณ์เสริมและก็บริการของ iPhone นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งความต้องการนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือกล่าวทบทวนนะครับ สิ่ง สิ่งที่ลูกค้าต้องการ ถามคำถามเพื่อยืนยันสิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างชัดเจนนะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างถ่องแท้หรือเปล่า แล้วก็จับคู่ความต้องการเหล่านั้นกับผลิตภัณฑ์ แล้วก็อุปกรณ์เสริมและบริการให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาทบทวนนะครับว่าที่ผ่านมาบททดสอบมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตการทำงานหรือความสนใจของลูกค้านะครับ แล้วก็ถามคำถามแล้วก็ตั้งใจฟัง ทบทวนแล้วก็ถามคำถามเพิ่มเติมเพื่อชี้แจงความต้องการนะครับ เสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยก็ต้องประมวลผลแล้วครับ แล้วก็จับคู่ความต้องการเหล่านั้นกับผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องการ หรือคุณสมบัติและบริการที่ Apple มีนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมปรับแต่งคำแนะนำให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าด้วยนั่นเอง ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ตัว iPhone Power Up สัปดาห์ที่ สี่ นะครับ ผมก็ทำครบทุกสัปดาห์เลย แล้วก็ได้ป้ายรางวัลมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนสัปดาห์ที่ห้าจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ